สวัสดีครับ มาพบกับผมคือเก่าครับ บ่าวสกลคนสว่าง แรงงานไทยในประเทศอิสราเอลครับ มื้อนี้จะพามากินตำหมากม่วงพี่น้องนะครับ มาตำหมากม่วงแซ่บๆ ให้พี่น้องป้องปายได้น้ำลายแตกนำกัน <laughs> นะครับ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนนะครับ กำลังยำหมากม่วงนะครับ มื้อนี้ผมจะตำใส่บักแข้งนะครับ ฝานก่อนพี่น้อง ฝานก่อนนะครับ ฝานบักม่วงก่อนนะครับผม กะมื้อนี้เป็นวันหยุดนะครับ เป็นวันหยุดบ่าวสกลคนสว่างนะครับ ก็อยากกินแนวส้มๆ นะครับ สำหรับบักม่วงนี่ โอ้ย เว้าแล้วน้ำลายแตกพี่น้อง ปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่งนะครับ มันเป็นผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ อันนี้กะบ่าวสกลเอาไข่ไปแลกกับบักกล้วยนะครับ มีพี่น้องแรงงานไทยมาเล่นนำเพิ่นนะครับ เพิ่นก็เลยเอาบักหุ่งมา <laughs> เว้าผิดแล้วพี่น้อง <laughs> เอาบักม่วง โอ้ย บักหุ่งอย่างไร เอาบักม่วงให้นะครับ ก็เลยได้เอามา สิมาตำแซ่บๆ มื้อนี้ครับผมเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งเลยครับ วิธีการตำนะครับ ให้เบิ่งขั้นตอนเลยครับ ไปเลยพี่น้องนะครับ ใส่บักพริกไปแล้วพี่น้อง ปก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 นะครับ ใส่บักพริกไปแล้วนะครับ พอแล้ว ตำหลายๆ เผ็ดหลาย ใส่บักแข้งพี่น้อง ใส่บักแข้งลงไปนะครับ ใส่บักแข้งลงไปแล้วก็ตำนะครับผม ใส่บักแข้งลงไปแล้วก็ตำนะครับ ตำให้มันมุ่นจักหน่อยนะครับ โขลกให้มันมุ่นจักหน่อยนะครับ นะครับ เดี๋ยวใส่หยังต่อ เดี๋ยวรอเบิ่งเลยครับ บาดนี้นะครับ มาใส่น้ำปลาร้าพี่น้อง มานี่ น้ำปลาร้านะครับ นางฟ้านะครับ ใส่ลงไปนะครับ น้ำปลาร้านางฟ้านะครับ นะครับ ต่อไปเป็นผงนัวพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลายนะครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย <laughs> แล้วแต่ผู้มักนะครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็สิใส่น้ำตาลนะครับ น้ำตาลตัดไปนำนะครับ ถ้าไผมักหวานหลายก็ใส่หลายพี่น้อง มักหวานน้อยก็ใส่น้อยนะครับ แต่บ่าวสกลนี่ใส่พอประมาณนะครับผม นะครับ มาตำบัดนี้โขกๆ พี่น้องนะครับ โขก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  <laughs> นะครับ นะ ต่อไปบัดนี้ก็สิใส่เส้นบักม่วงแล้วบัดนี้นะครับ นี่สิใส่เส้นบักม่วงแล้ว ใส่ลงไปพี่น้อง ใส่ลงไปนะครับ นี่ครับ บักม่วงนะครับ เป็นผลไม้ตามฤดูกาล บางคนนี่เว้าบาปพี่น้อง แรงงานในไทยในอิสราเอลบางคนนี่ มา 3-4 ปีบ่ได้กินเลยก็มีนะครับ นะครับ อย่าเว้าบาปพี่น้องนะครับ นานๆ ทีได้กินนะครับ ตำบัดนี้ โคลกโคลกเล็ก โคลกโคลกเล็กนะครับ เอา ข้าว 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 หิวแล้ว หิวแล้ว หิวแล้วนะครับ นะครับ กะมื้อนี้กะเป็น วันจันทร์นะครับผมนะครับ วันหยุดแรงงานไทยมีอยู่ 4 ท่านนะครับ ที่หยุดนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ตื่นมานะครับ อีกหลายๆท่านเพิ่นก็นอนกันอยู่นะครับ นอนกันอยู่นะครับ ก็เลยบ่ได้พากย์นะครับ ก็เลยบ่ได้เว้านะพี่น้องนะครับ รบกวนเพิ่นนะครับ ผมก็เลยต้องค่อยๆเฮ็ดนะครับ นี่ครับ แล้วก็สิเอิ้นเพิ่นมากิน สิมีไผมากินนำบ่นะครับ รอรับชมนะครับ เอ้า ผักปลาแดกบ่พอใส่อีก นี่ปลาแดกเลยครับนี่ น้ำปลาร้านะครับ น้ำปลาร้า ใส่หยังอีก ใส่หยังอีกนะครับ ใส่น้ำปลานะครับ น้ำปลา แสดงว่ารสชาติยังบ่ได้ <laughs> ปรุงต่อพี่น้อง ใส่น้ำตาลอีกว่าซั่น โอ้ บ่หวานว่าซั่นนะครับ ใส่น้ำตาลอีกจักหน่อยนะครับ เอา ตำบัดนี้ ปลกปกเป๊ก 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 เธอมาอะไรว่าซั่น <laughs> โอ้ ขำๆพี่น้อง ขำๆนะครับ โอ้ พอแล้วน้ำลายแตกแล้วนะครับ นานๆทีได้กินนะครับ บ่ต้องเว้าหลายยายห้าง นี่ให้เบิ่งพี่น้องนี่ ตำบักม่วงใส่บักแข้งพี่น้อง ถ้าคนไทยก็สิเอิ้นบักเขือพวงนะครับ มาบัดนี้สิเทลงถาดแล้วบัดนี้ ได้เวลาแล้วพี่น้อง ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ ก็ผมขอเปิดการตำบักม่วง ณ ตอนนี้เลยนะครับ เทพี่น้อง นี่พี่น้อง กวาดลง โอ้ย เอา ยังอีกบัดนี้ โอ้ย กล้องบ่เห็น เอา ยับกล้องมาอีก เบิ่งคักเลยนี่ครับผม โอ้ย เพื่อสิได้กินเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งตำเองทุกอย่างนะครับผม ตำเอง ถ่ายเองนะครับ ก็สิเป็นอันมุดมัดจังซี่นะครับ <laughs> เพื่อสิได้เฮ็ดหยังแต่ละอย่างนะครับ กวาดลงแล้ว โอ้ สีสันก็เป็นตาแซ่บอยู่เด้เนาะ มาครับ มากินตำบักม่วงนำกันครับ อ้ายเบิ่งแหน่ เห็นหัวผมบ่
โอ้ ขึ้นนิดหน่อย
งัดคอเลย เออ
เอา
มา มากินแซ่บครับ เอาละ จักสิแซ่บบ่บุ
แซ่บ
กินกับบักแข้งครับ หรือว่าบักเขือพวง โอ้ กินข้าวได้เลย
ถ่ายไว้ของผม
กินข้าวได้ครับ คุณครับ เห็นปะ ถ่ายรูปหน่อยครับพี่น้อง ดูใช่ไหม
เดี๋ยวมากิน
เดี๋ยวโทรเอิ้นให้พี่น้องมาก่อน เพิ่นเฮ็ดงานครับมื้อนี้ หยุดกันอยู่สามสี่คนนะครับ <laughs> เอิ้นหมู่มากินก่อน ของแซ่บๆ นานๆมีเทื่อเลยครับ บักม่วงนี่ ทำข้าวเนาะ มากินตำบักม่วง มากินตำบักม่วง เอาบ่โอเคโอเค โอเคเพื่อนโอเคโอเค โอเคเพื่อนครับผม
อย่าบอกล่างข้างหลัง
ว่าง ใส่สายพาน ไข่ฟอกเส้นห้าผมบ่หมุนไม่ให้เก็บมาใส่ชั้นสาม
เส้นห้าบ่มุนลงชั้นสาม
บ่ เออเก็บใส่
โอ
โอ้ยเก็บใส่ชั้นสี่ชั้นหกโลด
้ อืม
งานหลายครับ ไข่ล้างไข่บ่หมุนไข่สายพานนักไข่ครับผมเก็บไข่อยู่ เพื่อนหมูมากินน้ำ หวานไม่ให้น้ำตาลอยู่เนาะ
ทำเหนือก็ดี
จะพวง กินส้มพี่น้องกินส้ม แต่ผมก็เอาตำลงไปแล้วล่ะ ครับ
เข้าไปเลย
บักม่วงบ้านหายากพี่น้องเยอะอยู่ ตามร้านค้านานๆจะมีมาขาย ปีหนึ่งเท่านึงเนาะ
แม่น
ม่วงปีหนึ่งเท่านึง
ผลไม้ตามฤดูเลย
ตามอยู่ อันนี้ พี่น้องแรงงานไทยเพิ่น เอาผมเอาไอ้ พักไปให้เพื่อนเพื่อนได้เอามาฝากได้มาสองสามหมากครับผมตามเมื่อแล้วเหลือหมากลูกสุดท้ายนะครับ รสชาติมันจะต่างกันเวลาตำกับไอ้ยำห้วยพริกผงต่างกันอยู่ครับผมมักตำ
บ้านนี้เขาไปกินส้มแล้วบ้านนี้เขากินสุก
ไม่เอา
เขาว่าปั่นกินไหม เขาว่าปั่นกินเลยปั่นเออปั่นกินน้ำมันเนี่ย
งั้นบอก บ้านเขาเอามาปั่นกินน้ำมันนะครับผมง่วง
เออ เออกินสุกก็ซื้อแล้วก็บ่กินดิบว่าเลย
คือบักหุ่งบางอย่างเนี่ยเขาก็มีแต่เขากินทุกเนาะ
อืม
โอเคครับขอลาไปก่อนครับบัดนี้ตำมะม่วงแซ่บๆครับผม มาให้เบิ่งกันพี่น้อง รายการอยู่ครับนี่ครับนานๆได้กินทีครับผมใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้บ่าวสกลคนสว่างด้วยครับสวัสดีครับ